ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คิตตี้กัญญาวีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลดโลกร้อนง่ายๆค่ะ เช่น ที่คิดทำเป็นประจำเลยนะคะ ก็คือการลดการใช้รถยนต์ค่ะ และหันมาใช้พวก บี ที เอส นะคะ หรือว่าพวกขนส่งมวลชนแทนค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลก เป็นช่วงที่สนับสนุนให้ทุกคนหันมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาพบกับผลิตภัณฑ์ดอกไม้ประดิษฐ์จากกระดาษ ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพลังพิทักษ์โลกอย่างไร ตามผมมาเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปานีแสงจันทร์นะครับ พี่ปานีครับ มีความคิดริเริ่มยังไงครับพี่ถึงนำเอากระดาษเนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์ดอกไม้ประดิษฐ์จากกระดาษ
จริงๆ เริ่มแรกนี่เราก็ได้ไปดูงานที่โรงงานหนึ่งที่เขาทำดอกไม้ เราก็ไปเก็บเศษกระดาษเข้ามา แล้วก็มาลองม้วนลองทำดูก็ออกวางจำหน่าย
ครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้แล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย มีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรเนี่ยไปชมกันเลยดีกว่าครับ ขอบคุณพี่ปานีมากนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้าน พี่ปานีครับ มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้าน เชิญเลยครับ
ก็อยากฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าอยากได้ดอกไม้จันทร์ที่สวยๆ มีคุณภาพนะคะ ก็ต้องที่กลุ่มสตรีดอกไม้ประดิษฐ์แสงจันทร์นะคะ เราจำหน่ายอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราชั้นสาม
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจดอกไม้สวยๆนะครับ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ พี่ปานีครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ พลังพิทักษ์โลก
พลังพิทักษ์โลก
เรามาร่วมเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันค่ะ